โอ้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 คุณน่ะโอ้ยบักเปาะ เบิ่งแม่น้องย่านน่ะ โอ้ย เอาแลดป๊อบมันแห่งนำแล้วเอาเอา ท่านก็นี่เป็นมาอ้างไม่ตู้อยู่ลูกเขาไล่ยังหนีน้ำทางนี่
โอ้ทุ ได้เฮ็ดใหญ่บ่
เอากันอ้ายิ้มเบยเบย
ขึ้นกระท่อมคุณบ่เนี่ยไปขึ้นกระท่อมก็ไปไป
เฮ้ยยิ้มเบยเบย
ไปขึ้นกระท่อมก่อนก็ได้ไป
ขอบคุณค่ะ สักเนี่ย อืม
โอ้ขอบใจเข้าใจป้าเจ้านี่ฮู้จักดีเนาะ
ใช่ของเจ้าด้วยว่ะ
โอ้ยอานนท์กินตัวนี้บ่
แม่
เออของแม่อีกอ่ะขอบใจเด้อปุ๊
ใช้ยาของเจ้าเด้
มิตรมินจักอีกแล้วว่าผู้ใดมักหยัง
ของนุ่นน่ะ
อืม
เออ
ของนุ่นละหลายกู
ลายก็ปั่นแล้วของนุ่นได้ลายกูโม่
ของมันละหลายกูบ่มีแต่นม
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมพี่น้องมาพ่อของดีเก็บเอาลูกเก็บเอา เพิ่น เอานี่เก็บเอาลูกนึกว่าบ่แม่นเฮ็ดกินได้
เห็ดเงานัว
เฮ็ด เฮ็ดโพดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็ดเวิร์ด
โอ้ยเจ้าของนาเราบ่เห็นเด้นี่
นี่วอ
คิดว่าบ่แม่นเฮ็ดกินได้พากันแว่ลงมาเบิ่ง เก็บเอาลูกอืม กำลังสิเดินทางไปนะ ป้าลุงเอ้ย มาพ้ออันเฮ็ดอันนี้คืองามแท้เมื่อกี้ว่าเป็นเฮ็ดกินบ่ได้ฉันหรอก เอองามแท้เนาะนึกว่าเฮ็ดผีเบื่อถ้าแม่นเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีป้าลุงปะเอาไปใส่ตะกร้าเฮาปะ จับไปดู สบายดีป้าลุงอยู่ สบายดีป้าลุงก่อน นุ่นเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
พี่หันหน้ามาหาแม่พี่
สวัสดีป้าลุง
โดยเอาให้มันเบิดกูดอกเด้อ ฟ้าเฮ็ดกินได้พี่น้อง ใช้เบิ่งเอาถือเอา เอา เอา เราก็จะอ่อนว่าแล้ว คิดว่าโมเมนต์เฮ็ดกินได้ <laughs> ลาบปากเฮาแล้วนอนน เบิ่งเบิ่ง พี่พี่ลูกพี่พี่ โอ้ไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยไปพุ่นเลย ไปขายประตูอยู่พุ่นเลย เอา โอ้ยเห็นเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ยโอ้ยสว่างงามคักงามแน่คิดว่าบ่โมเมนต์เฮ็ดกินได้สลอกเนาะ เออคือว่าอยู่หิม อยู่หัวเพิ่นอยู่เนาะ กำลังพากันไปนะมื้อนี้วันเสาร์เนาะป้าลุงเอ้ย อันนู้นน้อยเพิ่นก็หยุดโรงเรียน อ่าแม่ตู้ก็โทรมาพอดีว่า ดำนามื้อนี้เนาะ ก็เลยเมื่อวานนี้เพิ่นโลกก้าเพิ่นโทรมาบอกแต่วานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าอ่ะเมื่อวานนี่ อยู่เลยอ้าขานแลนมาขายประตูนี่บ่ดุกระสืบกระเซ้า เอาอัดอัดเออสิบ่พออีกบ่เฮานุ่น อ้างามคักงามแน่ดีเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> คิดว่าบ่แม่นเฮ็ดกินได้ย่างลงไปเบิ่งมันเฮ็ดกินได้ ยังสะอ่อนอยู่ <laughs> แต่ถ้าเอาไปอ้างไว้ตู้ลูกเอาไว้ไว้ไปอ้างไว้ตู้เอ้ยเอาไปอ้างไว้ตู้ได้แกงใส่หน่อไม้มาตอนเว็ดนี่เด้นี่ เออ
เด็กกินได้
เฮ็ดกินได้
หาว่าอยู่นั่ง
เออหาเบิ่งเด้อหาแนวเบิ่งเด้อ <laughs> นี่ ว่าเจ้าของหน้าเนาะจงกันใหญ่อยู่จักนนเลยว่ะ เอ้ยกลายว่าเราเอาเสยเนาะ <laughs> อยู่รักหัวอะไรพี่น้องเอ้ยอยู่รักหัวหน้าป้าเนาะ เอาแล้วเราบ่เห็นดอกเนาะใหญ่ปานนี่แหละ อ้าเด้อไปป้าดูเอ้ยมื้อนี้พากันไปหน้าไปลำหน้าต่อ ไป เป็นคุณหนูได้สองมื้อสามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งขายเครื่อง อ่า บาก้าพอดีดำแล้วไปลุยเป็นไอ้ ลูกสาวให้สาวนาต่อบัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฮาพ้อกันอยู่นาเด้อป้าดุงเอ้ย เอาเกือบรุดบ่ลูก เกือบรุดเอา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 ไปลงเอาไปลูกไป อ๋อ เฮ็ดเกือบเฮีย ไปบัดนี้ป้าดุงเอ้ยพ้อกันอยู่นาเด้อเนาะ ไปเบิ่งสองเฒ่านั่นดำให้ใดป้าดุงเอ้ยเนาะโอ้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 คุณน่ะโอ้ยบักเปาะ เออเบิ่งแน่น้องย่านน่ะ เอ้ย ปนปนปน
โอ้
อ้าวคุณน่ะ
ใจเงาไม่ง่าย
เก่งไม่ใหญ่ โอ้
ใจเงาไม่ง่ายอ่ะ
ย มาหอดนาแล้วเนาะป้าดุงเอ้ย
ใจเงาไม่ง่าย
ป้าลงลูกหล่ะป่ะ
ไม่จ้า
เบิ่งแน่ลงลงแล้วบ่เป็นหยังดอกมันบ่เฮ็ดหยังดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย บักเปาะอีปุก เอาแลดป๊อบมันแห่งนำแล้วเอาเอา ท่านกับแพงมาวันเนาะ เฮ้ย อานนท์เบิ่งแน่นี่เป็นมาอ้างไปตู้อยู่ลูกเขาไล่ยังหนีน้ำทางนี่
โอ้โธ่ ได้เฮ็ดใหญ่บ่
เอากันเอาเออนี่เด้เนาะมีอันนี้มาใส่อ๋อจ้ะ นู่นไง
มาเลยแม่โตมาเนี่ย
มักบอกมัน นุ่นเก็บเฮ็ด เพิ่นอยากว่าอ้างอยู่ได้ล่ะเพิ่นอยากว่าอ้างเพิ่นย่านมา
หัวใช้ลูก หัวใช้ รักหัวใช้ลูกหล่าแม่ โอ้
อยู่อัน
ย
ไปอันเอาอยู่ไอ้หน้าไอ้ปัญญาเฮ้ยบ้ายออกมาเราเห็น
บ่แม่นลักเอาอันเฮ็ดให้ปัญญาบ่
ลักเอาเฮ็ดได้ปัญญา อยู่รักหัวไอ้ปัญญาน่ะตรงนี้งามช่ำชะบานั่นเราเอาแต่ว่านี่แหละจะเราเห็นนี่เนี่ย
สิได้เอาว่านี่น่ะ
เออเฮ็ดบดออกมันฮ้อนเฮ็ดบดนี่แล้วเนาะ
แนมแนมแม่สิ
อันนู้นเอายังให้แม่ตู้นะ
ติ๊กติ๊กนะ
มาเบิ่งอยู่หา อืมพี่น้องโอ้ยงามดีดอก เออวานนี่ก็ไล่บ่แม่ตู้
ได้อยู่ค่ะฟ้ามันแห้ววัด
อ้าวแช่น้ำเอาฉบับมันเหี่ยว
มีหมู่มันเด้อ
เออเฮาแช่น้ำเอา เนี่ยนนใช้อันว่าเจ้าเอาเครื่องดื่มให้ไปประตูนะใช้มาให้ประตูก่อนอยู่ มื้อนี้ประตูแม่ตู้ลำอยู่ ให้ใกล้เนาะมื้อนี้เนาะ ได้กล้าจักสิบอ่ะ
เก้าเก้าห้า
โอ้ได้เก้าห้าผู้ บ่ธรรมดาเด้อนกง่ายอยู่บ่ตาใหม่
ธรรมดาอยู่โลกองสามโมงแรง
เออ
แต่เว้นขึ้นบัดมันฮ้อนแดดเลยนอนดินก่อน
พากันลกบ่งสามโมงได้ไวอยู่เด้เนาะ
พี่ตู้อ้วนตู้เต้น
อ้าเพิ่นเอิ้นมาอย่างเด้ เพิ่นเอิ้นมาอย่างเด้มาพี่ตู้ว่าตู้เต้นเพิ่นว่า
เอิ้นไปยังให้นะมีแนวสิให้บ่
แม่น
โอ้โถโถ
แม่นเพิ่นน่ะเอ้ย
ไปไปไปก่อนเพิ่นเอิ้นไป
เอิ้นตู้อ้วนตู้เต้นมาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ ว้า
อ๋อ
เออเพิ่นเอิ้นมากระทบไปว่ายิ้มเบ่ยเบ่ย
ขึ้นกระท่อมคุณพ่อเนี่ยไปขึ้นกระท่อม
เอ้ยยิ้มเบ่ยเบ่ย
ไปขึ้นกระท่อมก่อนก็ได้ไป
ขอบคุณค่ะ
เออ
สร้างเนี่ย อืม
โอ้ขอบใจเข้าใจป้าเจ้านี่ฮู้จักดีเนาะ
ใช่ของเจ้าด้วยว่ะ
โอ้ยอนนท์กินตัวนี้บ่
เออของแม่อีกอ่ะขอบใจเด้อปุ๊
ใครอยากของเจ้า
มีแต่มีจักอีกแล้วว่าผู้ใดมักหยัง
ของนุ่นน่ะ
อืม
ของนุ่นละหลายกู
ลาย ปันแล้วของนุ่นได้ลายกูโม่
ของเพิ่นละหลายกูบ่มีแต่นม
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ไว้ขึ้น
ไปขึ้นอยู่กับต้อมบ่ลูกไป
จะกระท่อมลูกเว้ย
เอ้ยเนาะพื้นกระบึงกระบือได้มานะ
เดี๋ยววันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์เลยมื้อนี้
สบายดีเนาะเออ
โดย
สบายดีเด้อ
พักผ่อนสองมื้อดำนากับวันนี้เอาต่ออีก
ตื่นมาโดด
ตื่นเบิ่งไก่น้อยอ่ะนะ
ตื่น
เบิ่งก้าน้อย
ยันว่ามันตายอ่อนปุยเดี๋ยวเลยเบิ่งเดิดคือพ่อดำต้อยเลยเอาอีก
เออ
อ่าใครก็อยู่ได้ชื่อตัว
มันก็พอแปะไปอยู่ติ
เออพอเป้ไปมืองานมือสองไปนี่แหละเฮาก็ใครก็อยู่ละล่านะ
โดยโดย
เช่นนะแม่
โลกก็ง่ายอยู่บ่
ฮะ
โลกก็ง่ายอยู่ติ
ง่ายอยู่ธรรมดาพอ
ใครก็ตาดีอยู่บ่
หย่าแหละ
ได้ลายหนุ่มลายได้หน่อยหนุ่มลาย
โอ้ว่าไปแต่แล้วไว้แท้ดิ
เออ
เออไล่ยังเฮ้ยน่ะไปนอนอยู่อู่เชยบัดนี้สั้นอยู่ว่าอู่น่ะยังมีให้อ่ะลูก
อ่า ดีใจเบิดนะ รุ่นนอนขาไกลขาห่างพุ่นเนาะ
ฟืนกระบึงกระบือ
บ่ธรรมดา
ไปหาเอาเองเลยนี่น่ะ
โอ้ยกิน เครื่องดื่มก่อนพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย
ไปหาเปิดห้านอยู่พุ่นว่าเปิดให้ยังลูกว่าไปไปก็ไปแล้วนะไปว่ะ เปิดห้านแล้วนุ่นสิเอาอันเอ็มร้อยไปสู่ตู้อ้วนกินพุ่นว่า
<laughs>
อ้าวไปเปิดห้านแล้วก็พอดีทอพ่อเพิ่นโทรมาสั่งเครื่องจัดเครื่องให้พ่อเพิ่น
อืม นะ
พ่อไปใช้คือจังหวัดทู
เออ จังว่าพอเพิ่นอันไปอันนั้นไปฮับเอาลุงดีลุงดีเพิ่นสิออกแต่ห้องหมอเพิ่นพาอันน่ะย่าออกแต่ห้องหมอ
อืม
อืม
ก็ได้ไปฮับเรามา
นะ
อ่าก็โดยโทร
เพิ่นเพิ่นไข่บ่
จังว่าคือว่าอันไม่เกณฑ์ไม่หยังนี่แหละไม่เกณฑ์ขึ้นนะ
อ่ะลูกอาบอกกินนะแม่บ่
เจ็บหัวไม่เกณฑ์
แม่นเจ็บหัวไม่เกณฑ์
อันนี้อ่ะ ลูกละ
เออ
ก่อนคำ กินไหมลูกอ้าวเพราะมันเย็น
พากันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วเช้าคนนะ
เอาเลยอ่ะอ่ะ
ขี่รถมาอยู่ดีๆรถอานนท์ป่ะลงไปเบิ่งดูมันแม่นยังเฮ็ดกินได้บ่คือคิดว่าแล่นไปกระบึ้งกระบือแล้วเราก็เลย ไปดูเฮ็ดกินได้เหรอจักได้ว่าเฮ็ดกินได้อีก
เราว่าเฮ็ดกินได้
เราว่าเฮ็ดกิน
<laughs> แล้วมันเป็นเห็ดบดเนาะ
เออ เออเราเคยกินแล้วเฮ็ดกินได้เหรอ
ได้ลูกกระผากเป็นยังไงคือปลาซอยแล้วก็เจ้าก็ปาดตีนออกแล้วก็เจ้าก็
ไหนซุปเอาบ่ ซุปเอาติ
แกงก็แกงปลาคอยังอยู่
เออเห็นน่ะเอ้างามเลยพี่น้องเอ้ยหายังว่าเจ้าของเราบ่เห็นบ่คือเจ้าของเราจงอันนี้ว่ะ
งาม บ่เห็น บ่จำเห็นเพิ่นเอาแล้วเพิ่นสิจงให้ไปช้างคนเห็นคนก็เอาเลยเนาะ
มึงแน่ก็สิว่านี่เพิ่นบ่จงแม่นให้มันเฒ่าปานนี้แล้วว่ะเนาะ
อือ
เฮ็ดนี่มันออกแต่ว่านนี่เฮ็ดนี่
อ้ายปัญญาบ่เบิ่งเนาะอันนู้น
ไอ้ปัญญาบ่เบิ่ง
เฮาก็กิน
<laughs> เอาอยู่ว่าไอ้ปัญญาได้นี่นะไอ้ปัญญาบ่เห็นบ่แม่เราอะ
อ้าวบ่เมี่ยมไผว่านี่ว่า
เบิ่งเอาเครื่องขึ้นไปไว้ก่อนนะปลาดุงเลย
เพิ่นเขียนไว้เลย
เกียบได้อย่างนี้
อืม
เครื่องขึ้นไปไว้ก่อน
โอ้
ถึงลงมาลุยเบียกน้ำไม่ตู้ต่อ มาพี่น้องเลยเนาะมา ดำไอ้งานนี่ช่อยช่องเถ่าก่อนมาอัน มาปิดท้ายก่อน มาปิดท้ายเอาความเอ่อความชอบความดีก่อน ช่องเถ่าด้านดำแต่เช้ามันบ่แล้วว่าวันเฮามาวันแล้วอะ
ตอนจบบ่
ตอนจบบ่
ดีแท้เลย
แม่น
เขาคือเก่ง ว่าจะมาเอาความดีความชอบมันคือแขกแท้ คนหน่อยเราได้โทรศัพท์มิดสมัยเนาะ บ่ต้องมาดำหน้าเบ้ย เออกินอ่ากินมิตรตะหมอกตะมิ้นน่ะลงมาลำหน้าได้ตะเก้า
นี่แหละเบิ่งเขาซับเลย
เออกินของฟรีมาเบิ่งโทรศัพท์เฉย บ่ได้ขายเครื่องมันแห้งเอาเครื่องมาลาย บ่ได้ขายเครื่องมันแห้งเอาเครื่องมาลายอัน
เลือกมาไม่ตู้คือประตูเนาะครับ
อืมเลือกจักได้ผู้ใดมักหยัง
เออ
ว่าของเพิ่นลายกว่าโม่บ่
ของเพื่อนโดนนุ่มชามกล้องว่าลายกูมุ่ง
เพิ่นเครียดบ่ได้กินมื้อนั้นเด้
เอามาสามกล่องเลยเราเห็ด
แล้วนอนพี่บ่หมูแดง
จังหวะ
นอน
ถามเราเบิ่งอยู่
นอนพี่บ่หมูแดงเนี่ย
เอาเฮ้ยหอยนะเฮ้ย
เอาย่างอยู่วะ
นะยัง
ฮะ
ยังบ่ตายเนาะอันนี้
นอนหน้าบ่หมูแดงเนี่ย
ลูกเพเต้าบ่หอยนี่จ้ะ
นอนบ่
เนาะคือบ่เห็นหน่วยน้อยอัน
นี่สิเมื่อบ่หมูแดงเนี่ย
ได้ยินบ่ตู้ถามมาลูก เออ พิจารณาเหิงแท้
ไปกันเด้อบ่
ไทยบ่
เออ
น้ำต่ออีกบ่
เออ
กาเขายังหลายบ่กาเขาน่ะ
หืม
กาเขายังเหลือหลายอยู่บ่
เออน่าจะได้อยู่งานเนาะ
งานตัวนั้นบ่ชุดคุณเลยบ่
เออ
ประมาณห้าสิบคนละตัวไอ้ชุดนั่นน่ะ
อืมงานน้ำดนนะ
อ่าฮอดบ่กาเอาห้าสิบ
ประมาณสี่
ว่าเปิดผักกั้ง เปิดผักกั้งได้เลยบ่ได้เอากรุ๊ปลงมาใช่ไหมเนาะกี่ว่าเพิ่นบดฉันเนาะ
อ๋อโทษ
มาลุยต่ออีกพี่น้องเอ้ย เป็นคุณหนูได้โชงมือนั่งขายเครื่อง มาเป็นลูกชาวนาคือเก่า
เกิดแรกเนาะ
เกิดแรกไหมตัว
เกิดแรกเป็นลูกชาวนา
เกิดแรกเป็นลูกชาวนาเลยหลีกบ่ได้เนาะ
เบี่ยงบ่ได้
เยี่ยงบ่ได้ ไปเป็นคุณหนูสองมือพี่น้องเลยเนาะไปนั่งขายเครื่อง
อ๋อ
บาใช่บายุดตั้งชามชีมือใช่ไหมตุ
เดี๋ยวหมดบ่ละ
นุ่นบ่ได้
อ่ามันมันพอได้อยู่ติ
ถ้าพอแป้เห็นหมูแป้กับช้ำนี่เหรออยู่ยักเฒ่าโอ้ยว่ะ
พากันแปะโดดบ่
เออได้มื้อละงานก็เอาปวดบัลลัมได้จังได้สองงาน
บ่เบ้าซะมือละงานติ กล้างานให้อยากได้หลายงานเลยเนาะ
อืม
โอ้แถวนี้อยากเน็ตเนาะแถวนี้
อืมเดียวนั่นนะ
มันเป็นโฮมมันก่อไผ่เนาะ
อืม
มันนุ่นมาเห็นหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่
เพิ่นจะมาหาคนนี่มันยังสั่นอยู่เด้
มาหวดก่อนนะยังสั่นเดี๋ยวมาหวดนี่ตู้ยั่วไปแกงกินนะว่านอน
ยังไง
อันนู้นเห็นว่าตู้ยั่วเอาหน่อไม้เจ้าไปแกงกันลูก ตู้ยั่วแกงได้ได้นอหนึ่งอ่ะลูก หน่อไม้ใหญ่ๆเด้
เราพูดแล้วที่
ด้วย
เออตู้ยั่วเอาไปแกงเนี่ย แกงจูตู้เต้นกินนะนะ
หยวกแกงนั่นเลย
ที่อยู่ที่ที่อยู่บ่ได้มา
หยวกบ่ได้มาเอาก็ไป
มื้อนี้ตู้ยั่วบ่ได้มามื้อนี้
หัวเข้าคอยลั่น เกือบลบหลักไปอีก
ขี้ดินดูดบ่
ดินดู
ดำไปดำมาค่ะสิล่มเลยพี่น้องเออ อ่าพันได้แล้วสิล่มค่ะ
ดำหน้าซ่าต้องดำห้างอ้าว
เดี๋ยวนี้มันดำที่มันก็อยากนั่นเยอะแค่
ให้แต่ว่า
ว่าเดี๋ยวเรียกมาเอาขึ้นมา
มันมามัน เข้าลำไปมันบ่ตายเลยขอโทษนะ
มันบ่ตายดอกทำ
อืม
เพราะว่าให้หน้าเฮามันมีน้ำอยู่เด้
ลองเบิ่ง
ตัวอันเฮาลามก้อนนั่นเด้สะ
นั่นแหละลองเบิ่งตัวนั้นแหละ
งามอยู่บ่
คือมันก็กำลังนะ
มันกำลังขึ้นบ่
ลองเบิ่งกาน้อยสองมือ มือเดียวนะมือสองก็ลดนะ
ลองเบิ่งว่ามันเด้อมันบ่ยุบได้ก็เอาเลยติ
แม่น มันบ่ยกเลยนอกกับตอกมันแล้ว
ทำไปน้ำมันก็อัดไปน้ำเนาะ
อืมหน่อย
อืมบ่ซอย
ไม่ลำก็งูรถแล่น้ำดัง
มัวแต่ทาก้าบ่
อืมตอนผ่านมันคืนจ้ะ เพลงโทรมาว่ะ หาเฮ็ดให้ลูกไปว่าแต้นบ่ลำหน้าบ่อื่น
อืมเฮ็ดระโงกออกนะ
โอ้เอาขึ้นมา
เฮ็ดระโงกออกสิแซ่เพิ่นเขาเจ้าถ่ายลงเฮ็ดระโงกออก เออมันฮ้อนมันเอาเฮ็ดระโงกว่ะ
อืมเฮ็ดปวกก็ออก
อืม
หาออกบ่ได้เขาเจ้าว่า
ออกบ่ได้คือฮอดที่นี่นะเนาะ
อืม
ผู้ใดแบบชนะเวลาไปหาก็พอได้กินนะบ่ได้ก็เนาะ
เอาเพลงกับไปบ่แต้นบ่ แต้นสิลำหน้าเลยโอ๊ย
<laughs> มาเพลงเพิ่นไปดำบ่ค่ะ
ลำ
เออเพิ่นชวนไปหาชั่วคราว
อืม
อืมบัดผู้มันสิมานเนาะพี่น้องขี่รถมาทางก็มาน
งงว่ะ
อานนท์
ได้ ได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดบดพอเนาะพออ้อบาทหนึงนะฮะ
เฮ็ดเฮ็ด ได้กินบะนะ
พอดีได้กินบาทหนึงนะฮะ แต่มานั่นเอาอันหน่อไม้ขึ้นไปแกงใช้นอนหนึง
อยากไปหา
พอได้แบบว่ามันยวดอะพอโอเคจะเฮ็ด อืมคือมีแต่หญ้าแท้ แล้วบ่คือมีหญ้าหลายแท้นั่น ทางมันออกไปไม่ถูก งัวก็อยากออกก็งัวเนาะ พอตู้ก็อยากดำนะ งัวก็อยากออกก็งัว
กินเครื่องกับบุญแล้วสิ ดูหัว
ออกไปก็จักสิไปผูกแต่เนาะ
อยากอยากออกไปขึ้นไปที่อยู่ ออกไปแล้ววาน
ออกไปผูกใช้บ้าน
มาเหือกค่ะ
เอาไปเลี้ยงบ่
ไปเลี้ยง
อย่างพ่อเนี่ยเราว่าเราสิให้ไปเลี้ยงคือเก่าแล้ว
อย่างที่
เออเราเคยได้กินเราก็โยให้เอาไปเลี้ยงเนาะ อดเอาอดเอาได้รำหน้าก่อน ประมาณจักกันสิบไปมื้อ
กาสุวันน้ำมัดเป็น ทำน้อง ย่านรับไปสิได้ มัดกาเพิ่นแล้วเพิ่นมัดในสำดอกย่านรับไปสิได้สิ
เราบ่อยากดำนะฮะ โยนในหมู่
ให้อยู่เทิงในบ้าน
ฮะ
ให้อยู่เทิง
อยู่ทางไสลูก
ให้อยู่เทิงน้องบ่อน
พ่อเจ้านะ
กับประตูนี่ ประตูขึ้นไปเอาพุยไปจักลูก
โอ้แม่ ให้อยู่เทิง
บ่บ่ของไม่ตู้
ให้อยู่เทิง
ออกมาที่เลยเนาะ
อยู่อยู่ทาง
อืมบ่ายสิมาพี่จอบเอาความดีความชอบอยู่บุฟเฟ่ต์แล้วคือเก่า
น่าล่าสุดอีกที
อืมเรายังได้ชุดคือเก่าอยู่ อืมแดดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เปิดผ้าม่านกั้งเลย เอาก้าเข้าไว้ห่มก็ อ่ะเจ้าพี่น้องเลย ดำหน่อยก็สมหน่อยเนาะ อ่าจ้ะวานนี่ก็ฮ้อนฮ้อนวานนี่ก็ได้ มามื้อนี้ก็ฮ้อนอีกคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะ สองเฒ่าเราแต่เช้ามาหาก็ได้งานหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิดกาจังมันนี่ตุ
ประมาณสามสิบเดือนสี่สิบถึงจะเอามาถึงสามสิบก็เบิด
อืม ประมาณสี่สิบงานหนึ่งนะเนาะ เอาซาปาลุงเลย พากันเช้าเมื่อยจักหน่อย ประตูเราถ่ายงานนั่นแล้วยังพากันดำ ไปโลกาถ่าเพราะได้ตื้มกันเนาะ โลกาถ่าเพราะได้ตื้มกันพี่น้องเลย คลิปนี้แม่น้องอนนท์ก็สิได้ดำหน้าไปเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาดำให้ดำหน้าคือเก่าปลาดุงเลยเนาะ ไปเป็นคุณหนูขายเครื่องอยู่สองมื้อกลับมาเป็นลูกสาวนาคือเก่า
ทำได้
<laughs> บ่แดงจะว่าสิได้นอนหน้าไปจักเนาะเพราะว่าได้เฮ็ดเวียกแต่เช้านี่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เมื่อก็บ่ได้ขายเครื่องเนาะ ก็ปรับเป็นวันเสาร์แน่ตื่นมาเป็นวันอาทิตย์ เจอตอนแดงมื้ออื่นจึงพากันเมื่อวันจันทร์อานนท์ไปโรงเรียนเนาะ เอาสัปปะลุงเอ้ยล่ำลาไปแล้วเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อลาไปด้วยบรรยากาศครึมๆเนาะพี่น้องเอ้ยครึมแดดได้อพี่น้องแม่นครึมฝน <laughs> สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเด้อตู้เด้อ
บายดีบ๊ายบาย
โดยอ้ามืดดีเนาะอยู่บ่เห็นหยัง
<laughs> คนกับคนมืดว่ะ
มืดอากาศได้อ